ZeP หกสิบห้า The West Sells Speeches When Others Build ตามท่าเรือในยุโรป เรือบรรทุกก๊าซยังเทียบท่าไม่หยุด เงินนับพันล้านถูกเผาเป็นเปลวไฟสีน้ำเงิน แต่เรือทุกลำที่เทียบท่าวันนี้กำลังสร้างท่อก๊าซที่จะมาแทนมันในวันพรุ่งนี้ ทั่วทั้งยุโรปเรือบรรทุกก๊าซเหลวจากอเมริกาเต็มขอบฟ้า คือภาพลวงของอำนาจที่ลอยอยู่บนผิวน้ำเพียง แปด ปีหลังจากเริ่มการส่งออก สหรัฐกลายเป็นผู้ส่งออกก๊าซรายใหญ่ที่สุดของโลก แต่เบื้องหลังแสงไฟนั้นคือวิกฤตที่เงียบงัน การผลิตเกินความต้องการ วอชิงตันเทงบประมาณกว่า สองร้อย พันล้านดอลลาร์ลงในท่าเรือขนส่งก๊าซ เดิมพันกับความกระหายพลังงานที่ไม่มีวันสิ้นสุดของยุโรป แต่บรัสเซลส์กลับเลือกเดินอีกทาง ไม่สร้างท่าเรือเพิ่ม แต่สร้างท่อก๊าซ ถูกกว่า มั่นคงกว่า และถาวรกว่า ก๊าซที่ขนส่งทางเรือมีต้นทุนสูงกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์เมื่อเทียบกับท่อส่ง พายุลูกเดียว หรือความล่าช้าเพียงครั้งเดียว ราคาก็พุ่งทะยาน แต่ท่อส่งก๊าซไม่รอพายุหรือการเมือง มันเดินหน้าทั้งกลางวันและกลางคืน ทุกวันทุกปี ขณะที่อเมริกาส่งออกเสรีภาพ เอเชียกลับเซ็นสัญญาควบคุมระยะยาว จีน อินเดีย และกาตาร์ลงนามข้อตกลงยาวถึง ห้าสิบ ปี รับประกันพลังงานได้ยาวนาน แม้ยุคเฟื่องฟูนี้จะสิ้นสุดไปแล้ว ตลาดพลังงานแบบฉับพลันของสหรัฐที่เคยเป็นอาวุธ บัดนี้กลายเป็นความเสี่ยง ทุกการขนส่งที่วิ่งตามราคาสูงสุด ส่งสารอย่างชัดเจนว่าอเมริกาขายความจงรักภักดีให้กับผู้ที่เสนอราคาสูงที่สุด ขณะเดียวกัน รัสเซียและกาตาร์เคลื่อนไหวเสมือนโอเปกแห่งพลังงาน ท่อส่งก๊าซเข้ามาแทนความผันผวนของตลาด ความเชื่อมั่นกลายเป็นสิ่งแทนที่ตลาดเสรี และในระเบียบโลกพลังงานใหม่นี้ ความยืดหยุ่นของอเมริกากลับหมายถึงความอ่อนแอไม่ใช่พลัง เรือทุกลำที่ขนถ่ายก๊าซในยุโรปกำลังเป็นทุนสร้างโครงสร้างพื้นฐานที่จะทำให้มันหมดความหมายในอนาคต อเมริกาสร้างเรือ แต่โลกที่เหลือสร้างท่อส่งก๊าซ ยุคแห่งการครองพลังงานของตะวันตกกำลังสิ้นสุดลง โลกไม่ได้กลัวอีกต่อไปว่าใครควบคุมก๊าซได้ แต่คำถามคือ ตะวันตกจะกลัวหรือไม่ว่าใครคือผู้ที่เข้าถึงท่อส่งพลังงาน จักรวรรดิแห่งเปลวไฟกำลังเลือนหาย เหล็กไม่ใช่เรือจะเป็นผู้ครองศตวรรษต่อไป และนี่คือ The Zircon Show กดไลค์กดแชร์ ถ้าวิดีโอนี้ถูกใจคุณ แล้วพบกันใหม่ครับ